งานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ สิบเจ็ด เตรียมจัดยิ่งใหญ่เสริมพลังซอฟต์พาวเวอร์ณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมาคมสถาบันศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทยสหพันธ์มวยไทยโลกและสมาคมกีฬามวยไทยและมวยโบราณจัดแถลงข่าวงานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ สิบเจ็ด ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคมณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอกย้ำแนวคิดครั้งหนึ่งในชีวิตการเรียนมวยไทยต้องมาร่วมพิธีไหว้ครูที่ประเทศไทยพร้อมเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสัมผัสอัตลักษณ์ความศักดิ์สิทธิ์และครองและความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ศิลปะการต่อสู้ของไทย ไฮไลท์สำคัญประกอบด้วยกิจกรรมสืบสานศาสตร์ศิลป์ถิ่นมวยไทยวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคมเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาณ วัดหลังคาขาวพบกับการสาธิตและฝึกสอนมวยไทยโบราณ สี่ สายได้แก่มวยไชยา มวยโคราช มวยท่าเสา มวยลพบุรี การสาธิตหัตถศิลป์ไทย เช่น การสักยันต์ การเขียนยันต์และการตีดาบ การส่งเสริมการขายของสถาบันสอนมวยไทย และจำหน่ายสินค้าวัสดุมวยไทย นิทรรศการมงคลมวยไทย สิบเก้า ขั้น กิจกรรม interactive เกี่ยวกับมวยไทย การแสดงวัฒนธรรม และการแสดงร่วมสมัยตลาดย้อนยุค และการแข่งขันชกมวยไทย ส่วนพิธีไหว้ครูมวยไทยโลกจะจัดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ วัดมหาธาตุ รวมตัวนักมวยไทยทั้งไทยและชาวต่างชาติ ที่จะเข้าพิธีสวมมงคลโดยปรมาจารย์ครูมวยไทย และรำไหว้ครูมวยไทย การจัดงานครั้งนี้จะช่วยส่งเสริมและกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวพร้อมกับยกระดับกิจกรรมท่องเที่ยวนานาชาติ และขยายฐานตลาดคุณภาพ คาดการณ์ว่าจะมีผู้ร่วมงานหมุนเวียนในการจัดงานทั้งสองวันรวมทั้งสิ้นกว่า ห้าพัน คนเลยทีเดียวครับ